ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนแก้บั๊กนะครับ บั๊กนี้ก็ จะเป็นแบบโมเดลตัวละครที่ทำให้มันขยับนะครับ ผมว่าน่าจะมีหลายคนที่ แบบอัปเดตมาใหม่แล้วตัวละครแบบ ที่เราจะเล่นน่ะโหลดอะไรอันอุปกรณ์อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มันก็จะ แบบเป็น ตัวละครโมเดลมันยืนอยู่เฉยๆนะครับ มันไม่แบบเปิดตัวอลังการอะไรแบบเนี้ย เราทำยังไงมันก็ไม่ขยับ เปิดตัวอะไรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับว่า ทำยังไงให้ ตัวละครที่เราจะเล่นเนี่ยเปิดตัวแบบแอนิเมชันผมก็เห็นหลายคนแล้วนะครับ ส่วนผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเราจะแบบ เล่นนะ แล้วเราเรียกตัวละครอะไรแบบนี้มันก็ ไม่ขยับเหมือน ภาคก่อนๆนะครับซีซั่นก่อนๆนะ ตอนนี้ GM ก็ทำให้ยุ่งยากหมดเลยนะครับ GM ทำไมไม่ปรับเหมือนเดิมนะครับ แล้วให้โหลดอะไรแบบเนี้ยโหลด ตัวละครโหลดอะไร มันเสียพื้นที่นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเข้าไปในตั้งค่านะครับผมแล้วก็จะเห็นคำว่าแสดงผลนะครับ เราให้เราปรับนะครับ ปรับเขียนว่ากลางนะครับ ถ้าใครโทรศัพท์แรงๆ เราก็จะปรับขั้นสูงนะครับ เราจะไปดูพร้อมกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงจะขยับไหมอะไรแบบนี้นะครับ 1 2 3เราทำได้แล้วครับทุกคน ถ้าใครไม่ได้มันเขียนว่าถ้าใครเปิดแล้วมันเขียนว่าอุปกรณ์เต็มมันจะทำให้ช้ากระตุกอะไรแบบนี้ แนะนำครับอย่าเปิดนะครับ มันจะทำให้โทรศัพท์คุณเสียหายได้นะครับ ผมไม่แนะนำโทรศัพท์ที่ช้าๆแบบ โคตรช้าเลยนะครับ ไม่แนะนำเลยครับ ถ้าคลิปนี้เป็นสาระให้กับคุณก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย